สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supapporn Sopimai ศูนย์การเรียนรู้ เค เค ยู นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการใช้ Google Slide นะคะ หัวข้อก็คือการเปลี่ยนธีมนะคะ ก็เชิญไปดูได้เลยค่ะ
เราจะมาใช้สอนใช้ Google Slide นะคะ วันนี้จะมาสอนใช้หัวข้อการเปลี่ยนพื้นหลังหรือการเปลี่ยนธีมนะคะ เราก็จะกดเข้าไปใน Google Slide นะคะทุกคน กดเข้ามาที่บวกตรงเพิ่มงานตรงนี้นะคะ บวกเพิ่มงานเสนอใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราจะเข้ามาที่มุมขวาบนนะคะ ตรงตรงนี้นะคะ ปุ่มสามสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเข้ามาที่การเปลี่ยนธีมนะคะ เปลี่ยนธีมข้างบนตรงนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสไลด์กดเข้าไปค่ะ เข้ามาหน้านี้เราจะมีธีมให้เลือกหลากหลายธีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธีมท้องทะเล ธีมเขตร้อน งานหรู น้ำเงินและท้องทะเลท้องฟ้านะคะ เราจะมาเลือกหนึ่งธีมค่ะ เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ เลือกเป็นธีมนี้นะคะ นี่ก็จะมีเปลี่ยนธีมนะคะหรือจะเพิ่มอะไรก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นธีมของมันที่เขาจัดสรรมาให้แล้วนะคะ ทุกคน กดเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาลองเขียนกันนะคะ ลองพิมพ์กันนะ การเปลี่ยนธีม นี่ค่ะ ลองเพิ่มหน้าถัดไป นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้อดีในการเปลี่ยนนะคะ ประโยชน์ในการใช้หัวข้อนี้นะคะ การเปลี่ยนธีม เราสามารถเปลี่ยนธีมแตกต่างกันได้นะคะ แล้วก็มีธีมให้เลือกหลากหลายนะคะ มีความน่าสนใจมากขึ้นในการทำงานในแต่ละแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีความน่าสนใจ มีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็มีสีสันมากขึ้นกับธีมปกตินะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะทุกคน บ๊ายบาย